Odie, what is this? The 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 sport car in front of me. Odie. Don't know. I forgot. No, sir. It do not know. That's why me I'm shouting. <coughs> I think that's a Mustang. No Mustang. signal. That that's a Mustang. Wow, Odie. The <coughs> video team. The motorcycle person is like. Wow. <coughs> ท่อนไม้เขาตัดฟืนเห็นปะเห็นว่าทอนไม่ฮัลโหลฮัลโหลฮลโหล s ัโหลฮัลโหล d ัลลฮัโหลลโหโหลฮลโหฮัลอหดั ทัวรเทยววิเซ่นละเมอจันทร์มาวามันจะคนวาปาดเบิคนสิมาเที่ยวไอ้กาดรถรต็มรถติดเลยคนยางเอาดีๆพวกนี้เขาจะยางไปเห็นดีๆ๋อเขาจอดรถไปนี่้เขายางเอาไว้ Big giant Church. How old is that church, anyways? Over two hundred Over years. years. Why are still people going there? They go tour. Tour? Yeah. So a tour, so the people, so the workers can show them a tour. คนละปันมาปุ่นยิงกูบุ่นเกยนะรถติดกันแถวทางานโอยต้นไม่ยามไปเปลี่ยนสีแม่เอ้ยยั้แม่มาบิ่นใกล้ล้ให้ทุกวงมาปุ่นใกล้คนละรถนาติดแถวว่าพากันไปบบได้พากันไปบ่ได้่อยากต่อคิวม่มีบอนจอดรถโบได้ลองไปต่อคิวเขาบึงเนาะของกินกับมีรถนี้ ตากูน้องพะวงนะ I want answers answers angel a n g e เจ้าบุหูอย่างสล้ยทางนั้นโราติดจ้า oh, oh, เจ้าบุห่าราติด,เ,อตอด,เ,จดเจ้ากืเลยมาต่อคนกันอย่นี้อยางจเจ้าก็ได้เลี้ยวกับคืนอะไรปั๊ดโลดตั้งแต่บอนนั้นพูเนิ่นเดิ่จนมาหอดบอนนี้ <laughs> the is like, oh, yeah, the oh my God! Holy hell! Is, is so busy today. The line. Uh, long line, This is the most longest line uh -huh. I've ever seen in my life. On their first I had time had in Japan. the Freaking Lamborghini, so I can go so fast. What are you, Oh my god, we're no. going down the hill. It's gonna be so fast. The motorcycle is like slowing down. The motorcycle, the motorcycle is slowing down. กินอ uh, mm ่า KFC ออดีออดี KFC เป็นนางใส่เนาะเดดดีเนาะเด็ดดีสิพาเป็นนางดิใส่เนาะเขามีศาสตร์เป่เบ้ mm hmm. Why are you stopping ดีๆขาคอยอยากมา<ถ>เขาก็มาถือ<ถ>สือยเนาะคอยอยากมาบอลน,นี่แหละแต่คอยบุหูว้าวเด็ดดีบางอื่นเขาได้มาสื่อเนาะโอ้ไม่ก็ thank you thank you my husband คอยอยากมาเอยก็ได้มาสื่อมาโดยบางอื่นโดยบางอื่นโดยบางอื่นแต่เด,ดินเอา้าขึ้นไปฮันไม่ยังดอนหนึ่งซิปดอน จะมีบอลซูมวิวที่ดีๆเฮ้ยบอกลาลามาแม่นี่นะ แดดกับบมีเนาะซัมเนลเนาะแดดงาม KFT. Why are we moving slower than the others? I I want eight. แถวไหนเอ่ยบอดีิแา้จะไปกิน KFG อยู่ที่ไหนเอ่ย๋อดีโอ้จะเอาไอ้นนขึ้นไปสูงๆเนาะคือ,ม,อมีผู้เดยวมา สิทธิ์บ่ได้ขึ้นไปจ้อยเสียใจแล้วก็เสียดายอ้วอนี่บอรนะร้นว่าประตุกแกกะโลกประตุกใจกะโลก,กใ,หให้เดินลอก